สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราไปตอนกิ่งมะนาวกันสักสี่ห้ากิ่งนะครับ
ลงมาเหรอ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ ไปเดินดูต้นมะนาวเห็นมีกิ่งที่สวยๆพอ
อุปกรณ์มีอะไรบ้าง
ไม่มีอะไรเลย
จะตอนได้หลายกิ่ง
มีแต่ตอนนี้
นี่คืออะไร
คือเอามาใส่
การตอนกิ่งมะนาวนั้นก็ต้องมีการ
ซื้อมาใครซื้อมา
ไอ้หนุ่ม
เตรียมการ
รอดู
เตรียมอุปกรณ์ในการตอนไปด้วยซึ่งก็ไม่มีอะไรมาก
เอา เออไม่เคยเห็นอย่างนี้เลยนะเนี่ยมีแต่
ที่สำคัญก็มีขุยมะพร้าว
ทำถุงพลาสติก
และก็มีดบางเล็กคมๆเล่มหนึ่ง
เตรียมตัวเอามีดเอาเครื่องมือมา
ในการตอนกิ่งมะนาวรุ่นใหม่ๆนี้
ออกมาเรียบร้อย
ก็ไม่ต้องเตรียมพลาสติกมาเพื่อห่อหุ้มและเชือกที่จะเอามามัดแล้วนะครับ ในตอนนี้เราเพียงเตรียมกระเป๋าพลาสติก ที่มีขายตามร้านอุปกรณ์การเกษตร เวลาซื้อก็เลือกเอาขนาดที่ต้องการเพราะว่ามีหลายขนาด กระเป๋าพลาสติกนี้เอามาใส่ขุยมะพร้าวที่เราเตรียมเอาไว้แล้ว
เอามีด
เอามากดให้แน่นพอสมควร
เอามีด บากขูดเปลือกมัน กว้างสักประมาณเท่าไหร่นิ้วหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
ตอนนี้เรากำลัง ปอกเปลือกกิ่งมะนาวอยู่นะครับ
มีดมันทื่อนะ
ไม่เจอ
ต้องปอกให้กว้างประมาณสักนิ้วนิ้วเศษๆนะ
แล้วปอกเปลือกมันออก มันก็ไม่มีขั้นตอนอะไรมากมาย
บางทีการปอกเปลือกกิ่งมะนาวนี้ ก็ปอกยากพอสมควรนะครับถ้าหากว่ามีดไม่คม มะนาวที่เราจะตอนนี้ เมื่อเราเลือกได้กิ่งสวยๆ ที่เราต้องการจะตอนแล้ว เราก็มาปอกเปลือกเสียก่อน แล้วประเดี๋ยวถ้าปอกเปลือกเสร็จแล้วเราก็มาทำการห่อหุ้ม
มาบักไว้ก่อนเลย
เลยทีเดียว กิ่งมะนาวนี้ นอกจาก เราจะเลือกกิ่งที่สวยๆแล้ว เรา ก็ต้องเลือกเอากิ่งที่ มันชี้ขึ้นไปข้างบนนะครับ กิ่งที่เอ็นเอ็นนอนๆนั้นไม่เอานะครับ
มีดชื่อ
ถือเลย
เอากิ่งที่ชี้ขึ้นไปข้างบนอย่างเดียว ตอนนี้เรากำลัง ปอกเปลือกมะนาวที่เราต้องการอยู่ ซึ่ง ปอกมาได้หลายกิ่งแล้ว เพราะเพราะว่าเรา เพราะว่าถ้าปอกเสร็จแล้วเราก็จะได้ห่อทีเดียวเลย
สามกิ่ง
มะนาวที่เราเคย ตอนและเอามาปลูกแล้วก็มีลูกเยอะนะครับ ที่เห็นนี่ก็เป็นกิ่งที่เราตอนมา ตอนนี้เรา จะเอาขุยมะพร้าวมาหุ้มแล้วนะครับ โดยการใส่กระเป๋อพลาสติก
ไม่รู้นะว่ามันเจ็บนั่น
ซึ่งกระเป๋อพลาสติกนี้จะมีขาย
ซื้ออย่างนี้มาเลยเลย
เพราะไม่เคย
ตามร้านอุปกรณ์เกษตร
ดูดี เอ้ยทำไมแน่นจัง
ซึ่งมันจะมีหลายขนาดนะครับ เราเวลาเราซื้อเราก็
โอ้ยเธอหุ้มไม่เข้าแล้วแน่นเกิน
เลือกดูให้ ขนาดพอดีตามที่เราต้องการ
พอแล้วเดี๋ยวนี้พอ
พอเราเอาขุยมะพร้าวใส่
อึ๊บเออโอเคพอดี
ให้เต็มแล้วเราก็เอามาหุ้ม หุ้มแล้วเราก็บีบ บีบให้มันล็อกกันนะครับ
นี่เราก็มาหุ้ม
เสร็จแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นไม่ต้องทำอะไรเลย
โอ้มันต้องมีที่หุ้มมันต้องให้เนี่ยกิ่งต้องตัดออกไง
ถ้าเป็นตอนสมัยก่อนนี้เราจะห่อหุ้มด้วยพลาสติก เราก็ต้องเอาเชือกรัดด้วยนะครับ
ไม่อยู่ ต้องเอาอ๋อกริบเลย
เราจะเอาขุยมะพร้าวใส่
นี่แหละ
นี่เข้าใจ
กระเป๋อพลาสติก แล้วก็เอาไปห่อหุ้มให้ครบทุกกิ่งที่
อันนี้เราจะดู
เราปอกเปลือกเอาไว้
เราต้องไปจดเอาไว้เถอะจดไว้ที
นะครับ
จะดูเห็นดิ
ก็งัดออกแงะ
ฉันว่าไม่ไม่ดีว่ะไม่เห็นว่ะ
เช่นวันนี้ เราจะตอนเพียงห้ากิ่งเท่านั้น
แล้วก็หุ้มเข้าไป
อย่าลืมนะครับ กิ่งมะนาวที่เราเลือกนี้ ถ้ามันชี้ ขึ้นไปข้างบนได้จะดีมากเลยนะครับ
มีการ
ถ้าเป็นกิ่งเอ็นเอ็นหรือกิ่งนอนๆนั่น
มีการตะกรวยหยอดน้ำด้วยนะหวานเนี่ย
ก็ไม่น่าจะเอานะ
มานี่เขามีมีเป็นแบบกรวยไอ้
ทุกอันเมื่อเราเอากระเป๋อพลาสติกมาหุ้มแล้วเราก็ต้องบีบให้มันล็อกให้แน่น เพื่อมันจะได้ไม่หลุดนะครับ
กด ไม่ตรงเลยเมื่อกี้เนี่ย นั่น ลื่นแล้ว
ดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีอีกหนึ่งกิ่ง
ต้นนี้ทำยังไงจะเลื่อนออกมาได้ฮะ
มันลากมันลงแล้ว ต้นนี้ไหมต้นนี้ไหมเนี่ยกิ่งนี้บานเนี่ย
ที่เราต้องการที่จะตอน
ต้นนี้ไม่ค่อยออกลูก เนี่ยเป็นสองต้นเนี้ย
ฮะ
เนี่ยสองต้นเนี่ยจะตายหรือเปล่าเหลือง
เมื่อเราเห็นกิ่งที่เราจะตอนแล้วเราก็เอามีดมา
เนี่ยเหลืองๆเนี่ย ลาดอีกทีนึง
ๆออกลูกเยอะๆ
เอามีดมาปาด
กลัวมันจะตายเร็ว
เหมือนกิ่งที่แล้วแล้วมานะครับ
เนี่ยอยากจะได้ต้นนี้
กะว่า
โอ้โห
รอยที่เรา
หวานต้นนี้
จะปาดปอกเปลือกนั้นให้ประมาณสักนิ้วนิ้วกว่าๆเพราะว่าในภายหลัง
ตกลงจะเอาต้นนี้เหรอ โอ้โห ออกลูกเยอะมากวะต้นเนี้ย
รากมันก็จะออกตรงนี้นะครับ
ไม่เก่ง นะลูกเต็มเลย
อืมนี่
แต่ต้องเด็ดลูกมันออกนะไม่งั้นมัน
นี่
ไม่หายสักที
บานแล้วอย่าลืมนะเอายาลดอีกสักที
เย็นนี้แหละ เย็นนี้มารด
เข้มเอาเข้มข้นหน่อยสิ
มะนาวที่เห็นนี้ก็ เป็นกิ่งที่เราตอนมาอย่างนี้แหละครับ เราก็ค่อยๆขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ
โอ้ ต้องไปตัดอีกบานตัดต่ออีกบาน อืม
อยู่ทางนี้
อืม
อยู่ทางนี้ อ่ะจับ
จริงๆมีดเนี่ยเขาคมๆเขาก็กดกดกดเอาเขาไม่ได้ไถอย่างนี้หรอก
อืม
อืม ทำอะไรก็ไม่เตรียม
ที่จริงต้นนี้ได้สองกิ่งนะเนี่ย
กิ่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เอาขุยมะพร้าวใส่ใน กระเป๋าพลาสติก ใส่ให้เต็มแล้วก็นำไปหุ้ม ตรงที่เราปอกเปลือกเอาไว้นะครับ
สงสัยพรุ่งนี้ต้องรดน้ำไอ้วันนี้ฝนน่าตกนะ เดี๋ยวเสร็จนี้ต้องรีบเดินไปดู
เมื่อเราทำแบบนี้หมด
โอ้ใช่
ทุกกิ่งแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะ ปล่อยทิ้งไว้สักประมาณเดือนหนึ่งหรือเดือนกว่าๆเราก็มาค่อยๆแงะเอาพลาสติกแง้มๆดูนะครับว่า
ล่างนิดนึง
รากออกบ้างหรือยัง
สูงไปไหม
แต่ถ้ายังไม่ออกก็
สูงไปกระเป๋า
เราก็เราก็กดล็อกให้แน่นแล้วก็ปล่อยมันไป ปล่อยอย่างนี้ต่อไปอีก
บางทีไม่ต้องรูมัน
แต่ถ้าเห็นมีรากแล้วแต่ยังไม่เยอะพอก็ก็ปล่อยมันไปอีกนะครับ
อัดแน่นเกินนะ
ให้มันออกรากเยอะๆก่อน ไม่ใช่ตรงนั้น นี่รูอยู่นี่
เออ ต้องเอาครีมมาจริง
กิ่งเอ็นแบบนะ เอาละได้
เอาละเอาเอาเอ็นก็เอา
วันนี้มาตอนมะนาวกันแค่นี้เองนะครับ อ๋อ อันนี้ อ๋อ ตอนนั้นได้เลยอ๋อ ลืมลืม
ที่จริงต้นเนี้ย กิ่งสวยอันเนี้ย
นั่นสิ ขอขอบคุณนะครับที่ท่านได้
เดี๋ยวต้องไปหามันมีอันเล็ก มันเล็กกว่านี้
ติดตามรับชม
เนี่ยกิ่งเนี่ย
พลาสติกหุ้มอย่างเดิมแท้
เออ เออ
ป้าเดี๋ยวฉันจะไปดูน้ำ สวัสดีครับ